โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในเกม ROV นั่นเองนะครับผม วันนี้เราก็มาเล่นฮีโร่ตัวโปรดซูเปอร์แมนไต่แรงกันอีกแล้วนะครับ อี พี ที่สองนั่นเองนะครับ ดูซิว่าตานี้จะเป็นยังไง เราไปดูกันเลย <coughs> เออ ไวโอ อุ้ยเกือบตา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 ยโอ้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 ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยพลาดจังหวะพลาดจังหวะอือพลาดจังหวะโอ้ยตายตายตายเล่นอะไรเนี่ยรอรออุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโดน เกือบให้ป้อมยิง ตายตายตายกลับบ้าน <coughs> กลับบ้านก่อนครับ กลับบ้านก่อน <coughs> กำลังไปช่วยแล้วเพื่อน ตอนนี้เราจะชนะไหมเนี่ยเออทุบเขาให้ไวโอไวโอเอ้ยไม่ใช่เตียวเซียนอืมไม่ตายเตียวเซียนไม่ตายทุกคน <coughs> มันอยู่ในพุ่มแน่นอน มันอยู่ในพุ่มแน่นอนอุ้ยมันกลับบ้านไปแล้วเออรอจังหวะเหลือเกิน กลับบ้านก่อน <coughs> ไว้มาใหม่ ห้าวจัดวันนี้เล่นแบบห้าว ไม่ว่ายังไงฉันก็จะเล่นแบบห้าว เพราะมันมันมือกว่าเยอะเลย <coughs> อืม มาไอไวโอมาอีกแล้ว โดดทุบ อือโอ้ย flicker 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 ไวโอ flicker หนึ่งสองสามปุ้งปุ้ง ตัดคลิปตัดคลิปอืมเออเออ เอ้า ไอเวน แวนเลือดน้อยไม่ยอมกลับบ้านนะ แวนเลือดน้อยไม่ยอมกลับบ้านครับ อืม ยังไงเพื่อนแวน สู้ไหมสู้ไหมเพื่อนอืม ไปแล้วเอื้อนึกว่ารอด นึกว่ามันจะเหลือขีดเล็กๆนิดนึง ไม่รอดขอให้แวนได้ป้อมก็โอเค เอาป้อมป้อมได้ไหมไม่ได้จ้า อีกนิดเดียวก็ได้แล้วป้อม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปช่วยแวนต่อ ตานี้เราคือการคุ้มกันแวน เฮ้ยแวน โอ้ อืม แวนฉันหลับไหลไปแล้ว อุ้ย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 เหลือเท่าไหร่ เหลือเป็นพัน เราจะต่อยเป็นพันไม่ไม่น่าจะถึง การคลิกเลนกลางกว่า มา อืออือ อืม สวย มาช่วยแล้วฉันมาช่วยแล้ว อืม เพิ่มเลือดก่อน เกือบไปแล้ว เออฉีด ต่อไปต่อไปแวน เออ ได้ไหมอุ้ยไม่ได้ ไม่ได้ว่ะอีกนิดเดียวอ่ะ เกือบได้แล้ว หวังว่ายอนคงไม่เห็นนะ ถ้ายอนเห็นฟิลเลอร์ซันนี่เรียบร้อย ได้ไหมฟิลเลนไม่ได้ โอ้ยล่าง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 เยอะเลยเว้ย ล่างสองตัวโดนลุม เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะ เพื่อนเราโหดเว้ย มาอุ๊บปึ้ง สวย เอาป้อมปัง จบ ไปต่อไปต่อ ยังไงยังไง ไม่ได้ ไม่ได้ โป้งเอื้อ โอ้เยอะว่ะเยอะว่ะ เยอะว่ะเยอะว่ะออกออกออกเพื่อนถอยถอยถอย เยอะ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  เยอะจัดเยอะจัด เยอะเยอะเยอะ เวนต่อไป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  เดี๋ยวนะยังไม่มีจังหวะเข้าเลยอ่ะ จังหวะเข้ายังไม่มีเพื่อน เดี๋ยวรอแป๊บอื้อต่อไปก่อนโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ เอามันเอามันเอามันสวยเพื่อน แจ๋วแจ๋ว เอามาตะไปจากนี้ก็สวยเก็บต่อเก็บต่อไหลต่อเอาต่อได้ปุ๊บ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  สวย เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเสียวแล้วนะ โดนแช่นี้เรียบร้อยเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ ไปบนก่อนละกัน ไปบนเคลียร์บนก่อนละกัน เคลียร์บนก่อนละกัน ตึง โอเค ไปลุย ฉันกำลังไปช่วยแล้วเพื่อน เอายังไงเอายังไง เอาไงไป ไอ้ย้อนไอ้ย้อน เตียวเซียนอืมเตียวเซียน เตียวเซียน อุ้ยโดนหยุดไว้โดนหยุดไว้ เดี๋ยวนะไอ้ยอน จังหวะนี้แหละไอ้ยอน ไม่กลับหรอย้อนย้อนไม่ยอมกลับอืมเรียบร้อย อุ้ยเกือบตาย ถอยถอยถอยดีกว่า ใจเย็นเพื่อน งานคลิปดีกว่า ไอ้แวนโอ้ยแวนสู้ไม่ได้ อุ้ยเกือบโดนแช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน ได้ไหม ได้อยู่ เคลียร์คลิปดีกว่า แยกดันแยกดัน จบ มันน่าจะมาหาเราได้ละจังหวะนี้ เคลียร์เลนกลางต่อ เราเป็นสายเคลียร์คลิปนะครับ มันน่าจะมาละ แยกดันแยกดันแยกดัน โอเคถอยดีกว่า หรือยังไง รู้ต่อ รู้ต่อหรือยังไงเพื่อน แหกไปแล้ว แยกดันต่อ แยกดันต่อดีกว่า แค่นี้ก็ได้ป้อมละ ต่อนิดๆหน่อยๆโอเค โอเคคลิปเลนคีคลิปเลน ปึ้ง อุ้ยมันมาโอ้ยเยอะเว้ยเยอะเว้ย ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าออกป้อมบนเลยเพื่อน อย่าทำเพื่อนฉัน หนีไปสิ เอ้ยเกือบตาย อืออือย้อน แวนสู้ย้อนได้ไหมเนี่ย ย้อนวัดดีอุ้ยอุ้ยไปแล้ว อุ้ยเก็บเยอะไปแล้วเอื้อ ป้อมแหกเอื้อเรียบร้อย สามทางจ้า จบเลยอุ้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 ยโอ้โห เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เพื่อทำดีอยู่ ไม่น่าจะได้ รอคลิปตี เกือบจบได้แล้วทุกคน สิบสี่นาทีกว่าแล้วนะ อีกตาอีกตาอีกรอบได้อยู่ เอาใหม่เอาใหม่ ใจเย็นใจเย็น มามามา ฉันใกล้เกิดแล้วรออีกนิดเดียว กำลังไปกำลังไป ไปแบบรีบด่วน อืม เออ ไปแบบรีบด่วน รีบด่วนจี ด่วนจี ด่วนจี เคลียร์คลิป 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 แยก แยกดันหลายเลน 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 อย่าเข้า อย่าเข้า ไม่มีใครช่วยนะ เฮ้ย โอ้ไอเวนี่ ห้าวจัด เกือบโดนกระชาก ไปฝั่งนู้นก็ได้ หรือยังไง ไอเวน เวนไม่ดูแมปเลย เคลียร์คลิปสิเพื่อน เคลียร์คลิป จังหวะนี้ต้องเคลียร์คลิป เข้าใจไหม เคลียร์คลิป เคลียร์คลิป จังหวะนี้เคลียร์คลิปอย่างเดียว หาได้ได้ได้ จังหวะนี้ นะเดี๋ยวปิดฉากให้ ปิดฉากเดี๋ยวคิวเลนช่วยอีกทีนึง รอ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 ทุบรอทุบรอทุบเพื่อน ไอโอไอโอมาปุ๊บ เอามันเอามันเรียบร้อย จบไปสิจ้า ฮ่า ในที่สุดครับทุกคน ก็จบไปที่เรียบร้อย บอกเลยว่าตาเมื่อกี้แพ้ เมื่อกี้แบบ อืม ต้องคอยปกป้องทีมตัวเองสุดๆ อันนี้ทีมเราแบบ สู้ด้วยตัวเองได้ง่ายง่ายอยู่ ตอนนี้เราเลยแบบ เหมือน support ทำจังหวะ ก็โอเคแล้ว นี่แหละครับ วิถี ฮีโร่ตัวโปรดสายซูเปอร์แมน <laughs> โอ้ ได้สกอร์เยอะอยู่นะ โอเค ดูดิ สกอร์ระยะโย โอเค สำหรับ อี พี ที่สอง เราก็ถือว่าเป็นที่สำเร็จนะครับ ในการไต่แรงค์นะครับผม โอเค ด้วยซูเปอร์แมนฮีโร่ตัวโปรดของเรานั่นเอง โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อี พี หน้า ก็จะเป็นฮีโร่ตัวโปรดซูเปอร์แมนไต่แรงค์กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ see you bye.